7 วิธีคลุมไหล่ที่พี่ๆก็ทำได้สไตล์ตระการตาค่ะ พี่ๆชอบสไตล์ไหนบ้าง คลุมไหล่แล้ว อย่าลืมถ่ายรูปมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้บอกปอนด้วยนะคะ